สวัสดีครับ ผมต้านะครับ ต๊ะแอดมิน MSX THAI โดนท้ามาหลายทางมากจนจำไม่ได้แล้วครับว่าใครท้ามาบ้าง วันนี้ก็รับคำท้านะครับ แล้วก็จะร่วมบริจาคด้วยนะครับ ร่วมบริจาคให้กับบ้านเอื้ออารีนะครับ ที่ห้วยใหญ่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมโดย MSX พัทยานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเล่น Ice Bucket Challenge ก่อนนะครับ แล้วจะบอกว่า สาม คนที่ผมจะท้าต่อเป็นใครนะครับ มาดูที่น้ำแข็งก่อนเลย อันนี้คือผู้ช่วยผม <laughs> นี่น้ำแข็งครับเทเลย พร้อม
เอาเลยมา
เอาเลยเทหน่อย
เอ๊ะ คนละถังนะพี่ เอายัง
โอ้ยมันจะเอาโคตร
หนึ่งสอง
โอเคครับ ผมเลยรับคำท้าและทำแล้วนะครับ สามคนที่ผมจะขอท้านะครับ คนแรกเป็นเพื่อนในวงการอีคอมเมิร์ซของผมนะครับ เป็นรุ่นน้อง คุณสหัสสานะครับ คนที่สอง เป็นเพื่อนที่ร่วมก่อตั้ง MSX นะครับ คุณปั๊มนะครับ ไม่ยอมทำนาทีปั๊ม MSX THAI นะครับ คนที่สามเป็นเพื่อนร่วมงานในการทำธุรกิจของ Eastern Living Guide ผมนะครับ คุณมิมี่ดุสิตกรุ๊ปครับผม โอเคครับ วันนี้ก็หนาวโคตรๆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ